ลองทบทวนในเรื่องของการใช้ 5 tier เพื่อจะวิเคราะห์สาเหตุรากปัญหานะครับ เราจะเริ่มจาก chronology of event หมายถึงลำดับขั้นตอนของการปฏิบัติงาน ซึ่งเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ในเรื่องของ care management problem นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขั้นตอนปฏิบัติงานมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกิด error ให้เราระบุว่าแต่ละขั้นตอนมี error หรือมี mistake อะไรบ้าง หรือแม้กระทั่ง active failure นะครับ ซึ่งแต่ละขั้นตอนเวลามี error ให้เราวิเคราะห์ที่เป็นแกน y ที่เป็นสาเหตุราก โดยเริ่มต้นจากสาเหตุรากที่เป็น tier 1ได้แก่ปัจจัยเกี่ยวกับผู้ป่วย เช่นในเรื่องของ clinical condition เรื่องของยาที่ผู้ป่วยได้รับ เรื่องของภาวะภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการสื่อสารด้วยภาษา เรื่องของปัจจัยของสังคมวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ป่วยกับผู้ให้บริการ การได้รับข้อมูลหรือแม้กระทั่งความรอบรู้ในสุขภาพ ไปถึง tier หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับบุคลากร เช่น เรื่องของความรู้ทักษะ ประสบการณ์ ความสามารถในการรับรู้ ความสามารถด้านร่างกาย การตื่นตัวความเหนื่อยล้า แรงกระตุ้น ทัศนคติ หรือแม้กระทั่งสมรรถนะ ไปถึง tier 2ก็เป็นเรื่องของ work and team ก็มีโอกาสจะมีสาเหตุรากที่เป็นเรื่องของธรรมชาติของการทำงาน เช่นความซับซ้อนของการทำงาน เรื่องของ workflow เรื่องของงานที่เหมือนอยู่ในสภาพของการแข่งขันตลอดเวลาที่ต้องเร่งรีบ มีเรื่องของการรบกวนในการทำงาน เรื่องของความต้องการทางด้านร่างกาย หรือความสามารถด้านความรู้อื่นๆ ปัจจัยของทีมก็เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่เป็น tier 2เช่นบทบาทของทีมชัดเจนหรือไม่ เรื่องของการ brief ภายในทีม เรื่องของ team awareness เรื่องของขวัญกำลังใจของทีม เรื่องการส่งเวรที่เป็น handover แม้กระทั่งการสื่อสารระหว่างทีมหรือภายในทีม tier 3จะเป็นเรื่องของปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมภายใน ในเรื่องของระบบการให้ข้อมูล ระบบการ training ที่เป็น education เรื่องของ communication หรือในส่วนของระบบ supervision เรื่องของการออกแบบงาน สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เช่นแสง เสียงดังมากเกินไป อุณหภูมิร้อนหรือเย็นมากเกินไป การออกแบบพื้นที่ทำงานที่เป็น layout ปัจจัยที่เป็น distract คือดึงดูดความสนใจ หรือแม้ทั้งระบบระบายอากาศ จนถึงสิ่งแวดล้อมภายในอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Human System Technology Interface เช่นระบบ IT ความพร้อมใช้ของเครื่องมือทางการแพทย์ เรื่องของตำแหน่งที่วาง เรื่องของ การควบคุมการแสดงภาพเรื่องซอฟต์แวร์ แล้วก็เรื่องของตัวชาร์ตทั้งหลาย ในส่วนของการจัดการคนเงินของ ก็มีโอกาสจะเป็นสาเหตุราก เช่น organizational climate ที่เป็นบรรยากาศภายในองค์กร ก็จะมีโครงสร้างนโยบาย วัฒนธรรม เรื่องการจัดการ ระบบทั้งหลาย เรื่องของ การมีส่วนร่วมของ leadership เรื่องของทรัพยากรอื่นๆนะครับ ทั้งความเพียงพอพร้อมใช้การจัดลำดับความสำคัญ การจัดการ แล้วก็เรื่องของกระบวนการทำงานในองค์กร เรื่องของนโยบาย เรื่องของแนวปฏิบัติ เรื่องของระบบการตัดสินใจ เรื่องของ workload ของบุคลากร เรื่องของ การ support ของ ในส่วนของหน่วยงานกลางที่จะมา support ทีมทั้งหมด จนถึง tier 5ซึ่งเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก มีโอกาสทั้งอิทธิพลของทางสังคม เรื่องของ นโยบายของภาครัฐ เรื่องของกฎระเบียบ เรื่องของการกำกับ เรื่องของ payer ซึ่งเป็นผู้ที่จะ จ่ายเงินให้กับโรงพยาบาล ผู้ว่าจ้างให้กับโรงพยาบาลในการรักษาพยาบาล เช่น สปสช สำนักงานประกันสังคมนะครับ กองทุน 30 บาทนะครับ ระบบสวัสดิการราชการหรือแม้กระทั่งเรื่องของ Finance เรื่องของ IT เรื่องของ สภาวิชาชีพที่กำกับทั้งหลาย อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก เช่นเรื่องของการออกแบบที่เชื่อมโยงกับ คนที่เป็นซัพพลายเออร์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เรื่องของ New Technology เราจะใช้ 2 แกนที่เป็นแกน X ก็คือการวิเคราะห์อีเวนต์ ในลำดับขั้นตอนการปฏิบัติ ซึ่งคิดว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของการเกิด Error และเราจะวิเคราะห์ Error ทั้งหมดในแต่ละขั้นตอน การวิเคราะห์ Error จะวิเคราะห์สาเหตุรากตามแกน Y ไล่ไปตั้งแต่แต่ละ tier นะครับ ซึ่งมีโอกาสที่เราจะไม่มีสาเหตุรากของทุก tier ก็ได้ แต่ควรจะพิจารณาให้ ครบถ้วนนะครับ บาง tier หรือบางชั้นเนี่ยอาจจะมีหลายสาเหตุก็ได้นะครับ หวังว่าการทำแบบนี้เราจะเห็นภาพในเรื่องของ potential change ก็คือเรื่องของการปรับปรุงที่เกิดขึ้นจากการ ทำให้ error น้อยลง ที่ทำให้สิ่งที่เป็นสาเหตุรากได้รับการออกแบบนะครับ